สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ทีมงานทีเมืองพหลจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มชกเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที มาดูคู่ชกกันครับ คู่ที่หนึ่งของศึกมวยไทยเจ็ดสี พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ มุมแดงทัพหลวงเพชรเกตเพชร พบกับมุมน้ำเงินพรนำโชค ส.ภูมิพัฒน์ คู่ที่สองของศึกมวยไทยเจ็ดสี พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ มุมแดงก้องโนวาบางแสนไฟท์คลับ พบกับมุมน้ำเงินเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวง คู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสี พิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ มุมแดงหยกคีรี ทีเอ็น มวยไทย พบกับมุมน้ำเงินเพชรฤทธิ์ พีเค แสนชัยมวยไทยยิม คู่เอกคู่ที่สี่ของศึกมวยไทยเจ็ดสี พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ มุมแดงวันชัยน้อยพานทองยิม พบกับมุมน้ำเงินเพชรสยามน้ำดื่ม ที ทู เอ วอเตอร์อุบล ก่อนเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์นี้ ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่เชียร์มันๆอย่างมั่นใจ ขอแนะนำเลยครับที่พักยก หนึ่งหกแปด มวยพักยกระบบออโต้ เปิดราคาเดียวกับสนาม มีครบหมดทุกเกมกีฬา มวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก ออกตัวบังทุนได้ตลอดครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ที่ แอท พี เอ เค หนึ่งหกแปด พี่น้องบอกว่าทีเมืองพหลแนะนำมา รับประกันการเงินมั่นคงฝากถอนไวต้อง แอท พี เอ เค หนึ่งหกแปด ครับ คู่ที่หนึ่งของศึกมวยไทยเจ็ดสีนัดแก้มือล้างตาพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ มุมแดงทัพหลวงเพชรเกตเพชร อายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดขอนแก่น ซ้อมที่ค่ายเกียรติเพชร ชื่อเดิมทัพหลวง อเมืองชุมแพ เป็นมวยขวาฝีมือเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดปั้มตีแรงบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล์ล่าสุดพฤศจิกายน หกสิบเจ็ด แพ้น็อกยกสาม สเตฟานสอทอเหี่ยวบางแสน กุมภาพันธ์ หกสิบแปด ชกโชว์ไม่มีผลตัดสินครับ กับซ้ายรัตนะพอหอมกลิ่น เมษายน หกสิบแปด ชนะน็อกยกสอง ดาวสยามสอเดชพันธ์ มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงิน พรนำโชคสอภูมิพัฒน์อายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดนครศรีธรรมราช ซ้อมที่ค่ายสอภูมิพัฒน์ เป็นมวยเข่าล็อกรัดตีเหนียวแน่นสาดแข้งขวางหน้าดันแทงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล์ล่าสุดสิงหาคม หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนทัพหลวงเพชรเกตเพชร พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนไก่ทองโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ มีนาคม หกสิบแปด แพ้คะแนนป่าพิภพเอราวัณ เปรียบเทียบเสียสีกันนะครับ คู่นี้ชอบไปที่ความสดการยืนระยะสภาพร่างกายบรรยากาศหน้าเสือดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ทัพหลวงเพชรเกตเพชรจะเบียดชนะย้ำแค้นไปได้อีกครั้งจากพรนำโชคสอภูมิพัฒน์ไปได้สนุกมันครับ คู่ที่สองของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ มุมแดงก้องโนวาบางแสนไฟท์คลับ อายุ ยี่สิบ ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดเพชรบูรณ์ ซ้อมที่บางแสนไฟท์คลับ ชื่อเดิมก้องภพวอสุขสันต์ เป็นมวยเข่าจังหวะฝีมือครบเครื่อง เดินเปิดเกมสาดแข้ง ต่อยหมัดนำขวางหน้าเสียบเข่า บู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีครับ สามไฟล่าสุดธันวาคม หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนแสนวริศพอหอมกลิ่น พฤษภาคม หกสิบแปด ชนะคะแนนไอซ่าคาร์ฟ มิถุนายน หกสิบแปด ชนะน็อกยกสาม อาซาไนวออุรชา มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงิน เพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวง อายุ สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดศรีสะเกษ ซ้อมที่วอเทคโนหลวงปู่สวง เป็นมวยเดินเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายเข่าแหลมมีศอกสวนแรงบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล่าสุดกุมภาพันธ์ หกสิบแปด แพ้คะแนนสิงห์ดำกาแฟโฟกัส มีนาคม หกสิบแปด แพ้คะแนนแสนวริศพอหอมกลิ่น พฤษภาคม หกสิบแปด ชนะน็อกยกหนึ่ง ไข่มุกขาววันของโอม ดับเบิลยู เค โอ เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้สูสีกันครับ แต่ชอบไปที่ความคุ้นชินเวทีความขยัน และจังหวะฝีมือดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ก้องโนวาบางแสนไฟกับจะบทชนะเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงไปได้สนุกมันเร้าใจมีลุ้นครับ คู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ มุมแดงหยกคีรี ที เอ็น มวยไทย อายุ ยี่สิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยเข่าจังหวัดสุรินทร์ ซ้อมที่ค่าย ที เอ็น มวยไทยยิม ชื่อเดิมหยกคีรีสอเพชรจำรัด เป็นมวยเข่าเตะต่อยแรงปั้มรัดมัดตี เด้งตีขยันออกอาวุธแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันครับ สามไฟล่าสุดธันวาคม หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนฉลามดำนายกเอท่าสารา มีนาคม หกสิบแปด แพ้คะแนนเด่นสิทธิ์นายกทวิตพงศ์ พฤษภาคม หกสิบแปด แพ้น็อกยกสี่ เด่นสิทธิ์นายกทวิตพงศ์อีกครั้งครับ มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินเพชรฤทธิ์ พี เค แสนชัยมวยไทยยิม อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดบุรีรัมย์ ซ้อมที่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ชื่อเดิมเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ด เป็นมวยเข่า ฝีมือครบเครื่อง ถีบนำ เตะขาต่อยหมัดขวางหน้าดันแทงปั้มตีแข็งแกร่ง อาวุธหลากหลายหลักเหลี่ยมดีครับ สามไฟล่าสุดพฤศจิกายน หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่อง ธันวาคม หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมือง เมษายน หกสิบแปด ชนะคะแนนทศกัณฐ์ช้างนครศรี เปรียบเทียบเสียสีกันนะครับ คู่นี้ชอบไปที่ช่วงชกความหนักแรงของอาวุธจังหวะฝีมือและสภาพร่างกายดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่เพชรฤทธิ์ พี เค แสนชัยมวยไทย จะเบียดชนะหยกคีรี ที เอ็น มวยไทย ไปได้อย่างสนุกมันเร้าใจมีลุ้นมันครับ คู่เอกคู่ที่สี่ของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ มุมแดงวันชัยน้อยพานทองยิม อายุ ยี่สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดนครพนม ซ้อมที่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ชื่อเดิมวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสน เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเตะซ้ายต่อยซ้าย สาดแข้งเจาะยางคว้าคอล็อกลัดตีอาวุธหลากหลายครับสามไฟล่าสุดพฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนเด่นสิทธิ์นายกทวิตพงศ์ธันวาคม หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนขุนศึกเล็กบูมเด็กเสียน เมษายน หกสิบแปด แพ้คะแนนฉลามดำนายกเอท่าสารา มาดูคู่ชกกันครับมุมน้ำเงินเพชรสยามน้ำดื่ม ที ที ทู เอ วอเตอร์อุบลอายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่จอพัทยากีฬาสยามชื่อเดิมเพชรสยามจอพัทยา เป็นมวยเดินเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มรัดมัดตีมีหมัดมีศอกสวนแรงปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับสามไฟล่าสุดมีนาคม หกสิบแปด ชนะคะแนนเพชรสังวานสอสมานกาเมนเมษายน หกสิบแปด ชนะคะแนนสองพยัคฆ์ เจ พี Power พฤษภาคม หกสิบแปด ชนะคะแนนปานเทพสิทธิ์หนุ่มน้อย เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับคู่นี้ชอบไปที่เวทที่ชกความสด สภาพร่างกายเกมไปดีกว่าครับส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่เพชรสยามน้ำดื่ม ที ทู เอ วอเตอร์อุบลจะบทชนะวันชัยน้อยพานทองยิมไปได้สนุกมันแล้วใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชก คู่ที่หนึ่งทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรจะบทชนะ พรนำโชคสภูมิพัฒน์ คู่ที่สองก้องโนวาบางแสนไฟท์คลับจะบทชนะเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวง คู่ที่สามเพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยจะเบียดชนะหยกคีรี ที เอ็น มวยไทย คู่เอกคู่ที่สี่เพชรสยามน้ำดื่ม ที ทู เอ วอเตอร์อุบลจะบทชนะวันชัยน้อยพานทองยิมไปได้สนุกมันทุกคู่ครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการชี้ก่อนชกคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งหรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและขอให้โชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีครับ